ครับ สวัสดีครับ นี่ตากับยายครับ ตากับยายจะไปเอา ปลานะครับ ปลาน้ำมันขอดมันแห้งนะครับ น้ำมันขอดมันแห้งที่ นา ก็กลัวมันตายแดดนะครับ
น้ำแห้งขอลง
เมื่อเช้าไป ได้ตั้งเยอะครับ แต่มันตายส่วนมากมันตายครับ เมื่อวานไม่ได้ไปดู พาผู้สาวงามไปลงขี้ตม เพิ่นว่าเพิ่นบ่ลงโอ้ย ขี้ตมสิสาดใส่เพิ่นอยู่ดอก
อยู่ไสระบาดไปทางไหน
ไปย่างนครแท้ลงไปพุ่นละอันให้สุดท้ายพุ่นละ
โอ้เป็นจะลงให้เนาะ
ล่มไป
เป็นลงเป็นหม่องเป็นหม่อง คันลงห้องน้อยๆสิก็ยังใส่อยู่ดอก
ลง ลงมองเล็กมองน้อยก็ไข่อยู่อย่าว่าแต่จะลงเบิดเนาะ
เออ
อย่าลงเบิดก็ไข่อยู่ดอก
ลงเออเจอกับเขาทุกข์แล้วก็ใส่อยู่
รถเกี่ยวเขาเจ้าก็เกี่ยวยาก เขาล่ม ก็ผู้ดีหยาเนี่ยเนาะ ผู้ดีเฮาอัน
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวเขา
เฮาอันเกี่ยวข้าวก็ง่วงจะได้กินหญ้า คันแท้หน้า หญ้าหนาๆเนี่ย นี่ละเขาว่าเขาอีตับนะ
เออ
<laughs> เขาอีตับ
แล้วว่าสิบ่ได้มันก็ได้เด้ก็มีห่วงตำอยู่
เออ มันก็มีห่วงอยู่ใกล้กับของอีตายอยู่
เออ ว่าตายสิจักแล้ว เนี่ยไปคือเป็นของถอยอยู่
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาปลาขอนน้ำตาเด้อ น้ำย่ายเด้อ
เห็นอันนั้นเห็นเสื้อมันนะ
มื้อนี้ละ มื้อนี้ละสิ มื้อนี้ละสิดึกขี้ตมใส่กัน <laughs>
เออจะเอาของกินบ้าน นะ ได้ ตัวสีเนาะ
คันแม่นบักบวบหวานใครอยู่เด้เนาะ ดอกบักบวบหลายแฮะ เป็นบักบวบขม บักบวบขมผัดเทื่อ อันนั้นก็
กินไหน กินไหนก็หยอด
ยอดมันกินได้ หมากมันก็กินบ่ได้ คันฝนบ่ตกสิได้สูบน้ำหมาบ่ค่อยว่าโตน
โอ
อืม้
หมา
โตโตนลง พาข่อยมาเบิ่งมื้อเช้านี่
ยองมันบ่มันยอง
มันมาหากินปลาขอน
ใส่กัน
โธ่เป็นทาง
โอ้ยมันมีแล้วมันเสียหลายค่ะ
อืมให้นี่แล้ว ล่มลายเอ้า ล่มก็ว่าบ่เป็นละ ปีหน้าก็จังเฮ็ดใหม่
โอ้ย มันก็ไปกินปลาขอนใน
ไปพี่ ไปทั้งพี่ อยู่แถวนี้แล้วมันดัดอยู่มื้อเช้านี่ตะแตะตะตาดอยู่
นี่ก็เขาสองสั่น
สองสั้น
อืมนี่ดิ นี่บ่
ไปโฮมบุก่อนได้ ก็ได้ เอาก็ เอากระเป๋าเอาโทรศัพท์ไปปาไว้ผลก่อน โอ้ยฮ้อน
อืมกระสิว
ซิว
ฮะ
มันก็แห้งไวเลยวะ มื้อเช้าก็ยังหลายอยู่
อืมแห้งไว้จะได้กันเพิ่นเลยลงนะ
ยังสิโล่งบ่บานเนี่ย
เบิ่งเด้อยายสิเอาปลาขอน
โอ้ยายสิเอาปลาขอน อืม ยายสิปัดเอาปลาซิวนี่นะ
ยายสิปัดเอาปลาซิวโอ้ย เนาะ
คือน้อยแต่ปลาซิวก็เลย
ปลาซิวหน่อยๆนั่น
บ่ มันฆ่าลงนี่มันไปฆ่าอยู่หันมือเศร้านี่หลายหลายจังว่าที่มันตายมันเน่า
บ่ โอ้ย เอ๊ะ อืม
กระปูบ่
เออ
กระปูกับมันได้ได้ยังไง
ไปอู้ใส่ผักใส่แหงพี่น้องเลย แซ่บวัดแซ่บเป็นเศร้าแซ่บ อู้กับตำบักหุ่ง
ล่างดีๆเนาะ ล่างดีอู้บายนะ มันสั่นแล้ว ตะเกาเนาะ โอ้โอ้ยง่ายกันจำแต่ข้าวลูกยังน้อยนะ
เออ
แซ่บปูปลา ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ